สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็จะมาระบายสีไอปลาตัวนี้เรามีสีแค่ มีสีงบเท่านี้นะ สีเหลืองเขียวแดงฟ้านะคะ แล้วก็เพราะว่าเราต้องถ่ายเพราะว่าเดี๋ยวป๊าจะแบบว่าบอกว่า ทำไมไม่ถ่ายใช่ คือ อันนี้อันคลิป ที่รีวิวของเล่นอันนั้นคือจริงๆถ่ายยาวกว่านั้นแต่มันหาย ใช่มันหายฟังไม่ผิดแหละมันหายไป นานกว่านั้นนะมันนานกว่านั้น อ๋อรู้แล้ว เอาคลิปเป็นแบบนี้ มันก็ได้ชิชูเลย แต่มันนิ่มเหมือนสกุชี่ มันไม่ใช่ตุ๊กตา มันคือตุ๊กตาไม่แน่ใจ คืออันนี้เรามาซื้อมาจากเซเว่น คือเราเป็นคนเรียนศิลปะ ชอบศิลปะอะไร ประมาณเนี้ย เนี่ยต้องระบายอุ๊ยอุ๊ย คือทุกคนเรากำลังจะระบายสีเขียวอยู่ เห็นไหมอัพคลิปแล้วป๊าป๊า
จ้า
ไม่รู้ว่าคลิปมันจะสั้นเปล่าจริงๆคลิปนี้น่าจะ เพราะส่งในไลน์ อาจจะขีดเส้นไม่ตรง เอ๊ะไม่ต้องระบายพื้นหลัง ข้างหลังดีกว่า แกะยาก มือเลอะแน่นอน 3 นาทีแล้ว สีแดงไม่เคยเฉย แกะยาก ได้แล้วได้ จะระบาย อุ๊ย แดงแป๊ด ราชาหลอดไทย อุ้ย อุ้ย มือเป็นแบบนั้นนะเนี่ย อุ้ย ต้องรีบเนาะ เดี๋ยวเตรียมบายบายแน่เลย สงสัยมันคงไม่ทันอะนะ จบนะ มันไม่ทัน เนี่ย 4 นาทีแล้ว พอ 5 นาทีมันก็จะจบ แต่จริงๆ คลิปยาวกว่านั้น โอ้ย จังว่า ถ้านั้น